เบรกนี้ปิดท้ายด้วยเรื่องนี้ดีกว่า
ค่ะ
ฉีดวัคซีนไหม
ฉีดฉีดไปแล้วตั้งห้าเข็ม
หมายถึงโควิดหมายถึงโควิด
ฉีดฉีดไปตั้งห้าเข็ม
เวลาไปจองฉีดวัคซีนโควิดเวลาจะไปฉีดวัคซีนโควิดต้องไปลงทะเบียนในแอปหมอพร้อมใช่ไหม
ใช่แล้วก็ต้องใช้เลขบัตรประชาชนแหละเป็นการยืนยันตัวตนอืม
โอเค ดังนั้นในแอปหมอพร้อมของกระทรวงสาธารณสุขจะมีข้อมูลส่วนบุคคล อย่างน้อยๆห้าสิบห้าล้านคน
อืม
อย่างน้อยๆนะห้าสิบห้าล้านคนนะ
อืม
ปรากฏว่าอยู่ๆมันถูกแฮ็ก และ ไอ้กลุ่มที่มันแฮ็กเนี่ยมันก็ตระเวนเรียกค่าไถ่
สุดยอดเลยมันไปเรียกค่าไถ่อีกแล้วอ่ะมันเอาข้อมูลเรียกค่าไถ่คนดังอ่ะ
ในช่วงนี้นะไอ้กลุ่มที่แฮ็กนะ เรียกตัวเองว่ากลุ่มนายเนี่ย
อืม
ไอ้กลุ่มที่เรียกกันเรียกตัวเองว่ากลุ่มนายเนี่ยหรือกลุ่มแฮ็กเนี่ยกลุ่มแฮกเกอร์เนี่ย ก็เริ่มส่ง เอส เอ็ม เอส ไปยังบุคคลดังๆในสังคม
ไปเรียกค่าไถ่นั่นแหละพูดง่ายๆเรียกค่าไถ่แหละ
เรียกค่าไถ่ คนหนึ่งที่ถูกเรียกค่าไถ่ก็คือสรยุทธสุทัศนจินดา
กรรมกรข่าวคนดังไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอน
สรยุทธก็แคปหน้าจอ เอส เอ็ม เอส มาโพสต์ใน Facebook ของสรยุทธเอง
อืม
บรรยายเลยเฮ้ยข้อมูลหลุดจริงๆมีครบทั้งเลขบัตรประชาชนสิบสามหลักวันเดือนปีเกิดที่อยู่เบอร์มือถือมีหมด
มีครบทั้งเบอร์มือถือยังมีด้วยอ่ะเลขบัตรก็มีอ่ะ
และไอ้เบอร์มือถือไม่ใช่เบอร์มือถือที่เป็นเบอร์ที่ลงทะเบียนเอาไว้นะ ใครใช้เบอร์มือถือที่ไม่ได้ลงทะเบียนเอาไว้ มันก็ยังมี
ก็รู้อ่ะ
เพราะมันดึงจากหมอพร้อม
รู้จริง รู้จริงเขาบอกรู้จริงข้อมูลรู้จริง
เพราะมันดึงจากหมอพร้อม
อืม
เวลาเราลงทะเบียนหมอพร้อมเบอร์ติดต่อเบอร์โทรศัพท์มือถือ
ต้องติดต่อได้
เรามักจะลงเบอร์ที่เราใช้จริงๆไม่ใช่เบอร์ที่เราลงทะเบียน
ใช่ติดต่อได้ อืม
คำถามก็คือมันหลุดออกไปได้อย่างไร คืออย่างนี้ไอ้ข้อความ
แต่มันหลุดแล้วอ่ะ
เอส เอ็ม เอส ที่กลุ่มนายเนียมันส่งเข้ามามีข้อความดังนี้ครับ
นี่เลย
นายเนียดูข้อมูลหลุด
ยอมรับหรือให้เราบอกแล้วก็มี
ยอมรับ
เอช ที ที พี ขึ้นนะคะเป็นข้อมูลที่จะลิงก์ให้ไปดูเหมือนว่าไปดูดิแล้วคุณจะได้ยืนยันว่าข้อมูลคุณอยู่ในนั้นแล้วก็เข้าใจว่าอันแรกน่าจะเป็นเลขบัตรประชาชนชื่อที่อยู่และอันท้ายที่ปิดไปเบอร์โทร
โอเค โอเคเมื่อวาน เมื่อวานนักข่าว ก็ต่อสายฮอตไลน์ไปที่คุณอนุทินชาญวีรกูล รองนายกและรมวสาธารณสุข
ค่ะ
ก็ถามคุณอนุทิน ทราบหรือยัง ข้อมูลส่วนบุคคลตั้งห้าสิบห้าล้านคนในแอปหมอพร้อมมันหลุดเข้าไปอยู่ในมือของกลุ่มแฮกเกอร์ขณะนี้กำลังตระเวนแบล็กเมล์เรียกค่าไถ่กันอยู่ คุณอนุทินตอบว่า
ได้รับรายงานเรื่องนี้จากปลัดกระทรวงสาธารณสุขแล้วแต่ยังไม่มีการยืนยันว่าข้อมูลหลุดจากหมอพร้อมหรือไม่ และอีกข้อความไหม
คนกระทรวงสาธารณสุขนี่ดูเหมือนจะยอมรับอะไรยากจัง
อืม
อีกหนึ่งข้อความ
ได้รับการกำชับจากทาง ดี อี เอส ว่ายังไม่ต้องให้ข้อมูล ดี อี เอส จะดำเนินการเรื่องนี้เอง อืม
ได้รับการกำชับจากทาง ดี อี เอสว่า
อืม
ดี อี เอส ก็คือกระทรวงดิจิทัล
ดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
กระทรวงของเดโอชัยวุฒนาคมานุสรณ์นั่นแหละ
ค่ะ
ได้รับการกำชับจากทาง ดี อี เอส ว่า
อืม
ยังไม่ต้องให้ข้อมูล ดี อี เอส จะดำเนินการเรื่องนี้เอง
อืมดำเนินการถึงไหนแล้วคะ ดี เอส คะ
นั่นสิ
ทำไมเราไม่ถาม ดี เอส ล่ะ อืม
นั่นสิ